ขโมยอะไรก็ได้อะขโมยใจก็พอมือโอเคไปบัฟพลังโจรมาละทุกคนเริ่ม หรือว่าจะออกปฏิบัติการตอนสัก ห้าทุ่ม ตื่นเต้นอ่ะ เขายังไม่นอนนี่หว่าห้าทุ่มไม่นอนอีกเหรอ โหต้องรออ่ะอีกนานไหมเนี่ย อีผู้หญิงนี่มัน วันวันไปหลับรอดีกว่า โอ้ยเชี่ยเฮ้ยแปดดอนโอ้โหว่านอยากโดนจับเลยว่ะ เฮ้ยเขาออกจากบ้านหมดแล้ว โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะไอไอเดี๋ยวไอ้นั่นมันจะกลับมาแป๊บนึง เราเปิดเปิดท้ายรถไว้เลยรอ เฮ้ยบ้านหลังนี้มันเข้าตรงไหนวะลืมว่ะ เชื่อว่าลืมเส้น อ๋อนี่มันบ้านหนึ่งสาม ลืมดูทางเข้า เข้าทางไหนวะเนี่ย โห เฮ้ยเขาจะกลับมาแล้ว ลุ้น อ่ะ ไปให้หมด ยกหยิบสิ ทีวีโอ้โห มึงชิ้นใหญ่เกินอ่ะทิ้ง
Hazardous anomaly detected.
อ้าว
Quarantine activated.
แอบตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย โอ้โหกว่ากูจะออกได้เช้าวันพรุ่งนี้เย็ดแค่ ห้องนี้มันห้องเราจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนมันมีสัญญาณการขโมยวะ แตกแล้วอะ เราเราจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนมันมีสัญญาณการขโมย เฮ้ยเฮ้ยถ้าเขาจะเขาถ้าเขารอบนี้เขากลับมันออกได้นะเพราะว่า เชี่ยสมชายกลับมาแล้วทุกคน ชิบหายเชี่ย สมชาย เชี่ยหน้าบ้านอยู่ไหนวะ เชี่ยสมชาย สมชายกลับมาแล้ว ทุกคนว่าลืมอ่ะมันต้องกดอะไรวะนะ เชื่อว่านไหมคือว่านอยากโดนจับมากเลยตอนเนี้ย คือว่านขี้เกียจแบบเสียเงินซื้อไอ้นี่แล้วอะ อยากโดนจับอะ เชื่อว่านไม่โดนจับอะ โหย เออไม่เป็นไร คุ้มไหมเนี่ยของที่ได้มาเนี่ย รีโมท คุ้มมันคุ้มค่าพลิกล็อกเปล่าวะ เพิ่งหยิบมาได้สามชิ้นเองกู <laughs> โอเค ไปทุกคนอีกรอบนึง ตอนคือตอนนี้สมศรีกับสมชายเขาไม่อยู่บ้าน สมศรีกับสมหมายแล้วกัน อย่าจอดคล่อมเลน เราเป็นโจรไหมถ้าคิดจะเป็นโจรตั้งแต่แรกก็ ก็แบบคือถ้าจะไม่ทำผิดกฎจราจรก็ไม่ต้องเป็นโจรตั้งแต่แรกดีกว่า
Wow.
สมศรีกับสมชายไม่อยู่แล้ว โอเค คิดว่าคงไม่ไม่เอาของใหญ่อะว่านคงไม่เอาของใหญ่อะ เชี่ยกว่าคนจะไป แม่งเอ้ย โอ้ลำบากแท้เนาะ รองเท้ามันขโมยไม่ได้ว่ะ เอ้ยกูไม่ได้แอบ กระเป๋าเต็มแล้วนี่หว่ากู วันวันวันเบรกไปเลยดีกว่า เนียนเนียน <laughs> เฮ้ยเป็นไงเอาเรื่องอยู่ไหมได้อยู่ไหม เฮ้ยได้ของมาเยอะอยู่ สบายใจเฉิบจ้า ไอ้ที่ว่าขโมยมาเมื่อกี้มันก็ประมาณสามร้อยดอลแล้วนะ เออของหายหมดบ้านนะแต่ไม่แจ้งตำรวจเออแปลกไหม นางแมวขโมย อี <laughs> ทุกคน ตัวแรกๆเล่นมา A ตาสอง B อ่าบ้านที่สาม C ละบ้านที่สี่ D บ้านบ้านล่าสุด E แล้วนะจ๊ะโอเคไป เดี๋ยวเปิดประตูหลังรถรอไว้เลย โอเค นี่ อึ๊บโอเคเยี่ยมอุ้ยเราออกละตรงนี้ได้เลยนี่หว่า โอเค อ้าว เชี่ยอยู่นี่ว่า นึกว่าไม่มีคนอยู่ ชิบหายแล้วไม่รู้เหรอเนี่ยว่ากูมา ช่างไม่รู้จริงๆเหรอ ไม่รู้มึงโอ้โหว่าไม่ได้เอาโคบามายังแค่ลืมโคบาไว้ในรถ อ๋อตรงนี้มีทางออกอยู่ ออกได้ปะเนี่ย ออกผิดทางชีวิตเปลี่ยน เชี่ยออกไม่ได้ เชื่อว่าเข้ามาบ้านหนึ่ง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 ได้ไงเนี่ย เชื่อมันมีคน เชื่อออกไม่ได้ ชิบหายละ คือลงมาแล้วเอ้า มันมาโคบามันเชี่ยเราโดนขัง เฮฟวี่ทุกคน ทุกคน เชี่ยมันออกไม่ได้ นี่มัน นี่มันกับดักโจรแบบว่าเนี่ยกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้ แล้วมันกระโดดได้แค่นี้มันอย่ากระโดดเลยดีกว่าเชี่ย เชื่อว่าเคยขโมยปรินเตอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ว่ารวยแล้วทุกคนว่าค่ะโอ้ของชิ้นใหญ่มันของชิ้นใหญ่เงินมันเยอะมากเลยนะเออ ของชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวก็คือสองร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์แล้วอ่ะ มึงมองหน้ากูทำไมมึงมีปัญหาอะไรฮะพ่อค้า ต่อยกูเปล่า <laughs> รู้สึกว่าเหมือนแบบว่านไปจอดรถหน้าบ้านเลยใช่ไหมรอบที่แล้วอ่ะ ความเดิมตอนที่แล้ว อย่ายุ่งกับกู โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่านจะลองปล้นทีวีบ้านนั้นมาดู คือว่านอะต้องยกทีวีทางหน้าบ้านอะออกมาทางหลังบ้านเว้ยก่อนอื่นคือว่านต้องเปิดประตูหลังบ้านก่อนเลย พอเปิดประตูหลังบ้านเสร็จอะ แล้วแล้วก็ แล้วก็ ไอเนี่ยขว้างทีวีอะลงมาทางทางซ้าย เดี๋ยวว่านต้องจำจำก่อน อ่ะ โอเค ทีวีอยู่ไหนวะ เชื่อเดินช้าจัด มานี่ เออ มันไม่ ออกไป ไปทางโน้น เออไปยังโอเค สมศรี กลับมายัง เชี่ยขว้างทีวีไม่มีแรง ไม่มีแรงขว้าง เชี่ยขโมยจนไม่มีอะไรจะให้ขโมยแล้วหรอ เงินงงเงินไม่มีเลยหรอ ทำไมบ้านนี้มันจนจังวะ ขโมยได้ไหมรูบิกอะ เชี่ยบ้านนี้จนจัด โอ้โหโอ้โห inventory full ทิ้งของไม่เป็นด้วย โจรห้าร้อย inventory full โอ้โห pick lock level สี่ มีคนกลับมายัง เปิดกระเป๋ายังไงวะ ลุงไม้ลุงไม้รู้เปล่าเปิดกระเป๋ายังไง โจรเปิดกระเป๋าไม่เป็น เชี่ยโจร โจรเปิดกระเป๋าไม่เป็นนะผม เนียนๆ <laughs> เฮ้ยเราเข้าไปอีกรอบได้นี่หว่าทันไหมวะรีบรีบแป๊บนึง น่าจะไม่ได้ใช้ละ ทันปะวะเชี่ยกว่าจะเข้าหน้าบ้าน ดีเทคแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวที่บอกว่าสมสาระคืออัลลาวถดถัด
โอ้โห ซ่อมรถอีกเจ็ดดอล ให้ตายเหอะ เฮ้ยได้ S เลยเหรอเฮ้ยเท่ S นี่คือดีกว่า A ใช่ปะ <laughs> ฮะตอนแรกที่บอกว่าสงสารเจ้าของบ้าน มันสร้างภาพค่ะ <laughs> มันพอพอเราเริ่มเป็นแล้วเราแบบเอาหมดบ้านเออ ยังหนัก เออ เออ อ่ะโหทิ้งอย่างนี้ราคาเสียหมด ไป ทำไมมันถูกจังอ่ะว่านทำแตกป่าวะตอนที่ว่านวางพื้นเมื่อกี้วางแรงไปนิดนึง คือ คือทุกคนคิดภาพชีวิตจริงอะแบบ แบบ real life อะแบบปรินเตอร์สองร้อยเจ็ดสิบดอลทีวีร้อยยี่สิบ เชื่อคือมันเข้ายากเว้ยบ้านหลังเนี้ยเพราะว่าแบบ แม่งมันมีมันคนมันเดินไปเดินมาแบบอย่างเยอะอะ โอเค เชี่ยสมศรีจะกลับบ้านแล้ว บ้านหลังนี้แบบมันเหลื่อมไปนิดนึงอะ สมศรีใกล้กลับบ้านแล้ว มันอยู่ห้องนี้เปล่าวะ มันอยู่ห้องไหน อยู่ห้องนู้นด้วย เชี่ยสมศรีจะกลับแล้ว กูบอกกูโชว์แม่งเลย สมศรี เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> สมศรี เห็นแล้วยังไงจ๊ะ <laughs> มันช้าไปแล้วจ้ะสมศรี <laughs> ว่านได้ดี ว่านว่านได้ดีเลย เปิดประตู เปิดประตูเจอสมศรีเข้าไป ดีคือ the best job เออ